วันนี้อากาศดีมากเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่อากาศดีมากเลย
เราไปเที่ยวทะเลกันดีกว่า
อ๋ออยากไปมากเลยเที่ยวทะเล
ใช่แล้วเห็นเพื่อนๆหลายคนบอกว่าวันนี้จะไปเที่ยวทะเลเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่พี่ฝนก็ไปเที่ยวทะเลเหมือนกัน
ว่าแต่ว่าเจ้าโบ้หายไปไหนแล้วเนี่ย
โบอยู่ไหนนะโบ
บูบูบู
อ๋อนี่ไงโบอยู่นี่
โบ้มาช้ามากเลยรีบไปกันเถอะพี่ฝนเอ๊ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปทะเลไง
อ๋อไปทะเลแล้วจะไปทางนี้ทำไมไปหลังบ้านเราก็ได้
นั่นเจ๊ใช่ไหม
โอ้เขาไปทะเลกันจริงๆด้วยแฮะ
เป็นไงมั่งครับเจ๊
คือว่าฉันกำลังจะไปเที่ยวทะเลอยู่เลยล่ะค่ะวันนี้
มันแปลกอยู่นะผมไม่เคยเห็นเจ๊วิ่งไปเที่ยวทะเลมาก่อนเลย
ทำไมล่ะคะ
ปกติเห็นเดินอยู่ตรงถนนตรงสี่แยกอะ
อ๋อฉันก็ไปเที่ยวทะเลบ้างเป็นบางโอกาส
โอ้งั้นเราก็ไปด้วยกันเลยดีกว่าครับผม
ได้เลยค่ะ
วันนี้นะพี่จะเล่นน้ำทะเลให้เต็มที่เลย
อ๋อก็ดีเหมือนกันนะ
ดูนั่นสิเรามาถึงทะเลแล้วแค่วิ่งมาก็ได้แล้วพี่ฝนไม่ต้องขับรถเห็นปะ
ถูกต้องล่ะ
อากาศสดชื่นมากเลยดูเพื่อนเรามากันเต็มเลยนะ
นั้นดูนั้นสิทะเลสวยๆ
ฉันว่าแปลกๆอยู่นะ
แปลกๆไงงั้นเหรอ
แปลกๆตั้งแต่เจ๊มาด้วยเนี่ยนะ
ว้าวทะเลที่นี้ดีจังเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับวันนี้ผมจะโชว์ว่ายน้ำท่าผีเสื้อฟรีสไตล์แล้วก็กรรเชียงเลยนะครับ
อ๋อได้เลยค่ะสู้ๆนะคะ
เนี่ยครับผมเตรียมพร้อมมามากเลยผมว่ายน้ำทุกวันเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
รับรองเลยนะครับวันนี้ผมจะเป็น lifeguard ให้ทุกคนเองครับผม
อ๋อสู้ๆค่ะสู้ๆ
คือว่า
คือว่าอะไรคะ
เดี๋ยวผมลงไปว่ายน้ำดูก่อนนะครับน้ำถ้าจะเย็น
นี่ดูนั่นสิทะเลวันนี้สวยนะเธอ
แต่ว่าผมว่ายน้ำไม่เป็นนะผมต้องใช้ห่วงยางนะครับ
ไม่เป็นไรฉันก็ใช้ห่วงยางเหมือนกันฉันก็ว่ายไม่เป็นเหมือนกันค่ะ
นี่เธอทางนู้นน่ะถ้าทางจะมีของกินอร่อยๆด้วยนะ
เดี๋ยวพวกเรานะไปกินอาหารทะเลฝั่งนู้นกันดีกว่านะดูท่าทางจะอร่อย
นายจะลงไปกินอาหารทะเลก่อนได้ยังไงเราไม่ว่ายน้ำก่อนเหรอ
อ๋อก็ฉันหิวนี่นะ
ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะดูแลทุกคนเองครับใครว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวผมจะดูแลเป็นพิเศษนะครับ
ผมว่ายน้ำไม่เป็นครับ
คือว่านะฉันไม่ลงได้เปล่า
ทำไมล่ะจ๊ะ
ถ้าทางน้ำจะเย็นนะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วเป็นน้ำทะเลแต่ว่าสนุกนะฉันก็อยากจะลงเล่นน้ำโอ๊ะนั่นอะไรนะ
นั่นตัวอะไรกันนะ
นั่นอะไรนะเธอ
คล้ายๆปลาเลยนะ
ปลาเหรอ
ใช่แล้วนะ
ทำไมปลาเป็นแบบนั้นน่ะ
หรือว่าเขาจะเป็นปลาวาฬเพชฌฆาต
ปลาหวานเพชฌฆาตเขาจะขึ้นมาบนนี้ได้ไงอ่ะ
เขาเป็นปลาวาฬออก้าหรือเปล่านะ
สงสัยจังเขากำลังจะมากินหมูกระทะ
เขาไม่ได้กินหมูกระทะอย่างเดียว
เขากินอะไร
เดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอ
ถ้าทางจะไม่มีหมูกระทะให้เขากินเพราะนี่ยังเช้าอยู่เลย
อืมเขาจะโกรธไหมนะเธอ
ฉันว่าเดี๋ยวเขาต้องโกรธแน่นอน
ถ้าโกรธแล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เขาวิ่งมาทางเราแล้วนะ
เขาจะกินเราเหรอ
เขาคงไม่กินเราหรอกมั้ง ฮะ
นั่นอะไรอ่ะ
ตัวอะไรกันนะพี่ฝน
นั่นคืออะไรนะพี่เอก
หน้าตาเหมือนปลาวาฬออก้าปลาวาฬเพชฌฆาตอ่ะ
จริงเหรอ
จริงนี่ไงขาวดำขาวดำพี่เอกเคยดูในสารคดี
แย่แล้วเขาขึ้นมาบนนี้ได้ไงอ่ะ
ท่าทางเหมือนเขาโมโหนั่นน่ะ
เขาหิวเหรอ
เขากำลังวิ่งไล่เพื่อนๆเราข้างล่างอยู่อะ
หรือว่าเขาจะหิวหรือเปล่า
แล้วทำไมปลาวาฬมีแขนกับขาได้อะ
แย่แล้วทำไงดีเขากำลังวิ่งวนอยู่รอบๆเพื่อนเรา
โอ้ นี่อะไรกันนะครับตัวอะไรกันเนี่ย ทำไมเจ้าตัวนี้ถึงวิ่งไล่พวกเราล่ะครับ
หนีแล้วหนีแล้ว
แย่แล้วหลบก่อนทุกคน
หนีเร็วเขา
ดูสิเจ้าตัวนั้นวิ่งไล่เรามาแล้ว
ใช่แล้วรีบหนีเร็วครับพวกเรา
โอ้โห รีบขึ้นไปข้างบนนั่นดีกว่าเจ้านั่นต้องตามเราไม่ทันแน่นอน
ตามไม่ทันแน่นอนเพราะว่าเราวิ่งเร็วกว่า
นี่วิ่งเร็วๆหน่อยอย่าบังทางฉันสิ
ฉันก็กำลังวิ่งอยู่ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยที
มีตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างล่างครับ รีบไปกันเถอะพวกเราวันนี้เราคงเล่นน้ำทะเลไม่ได้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
เหมือนกับว่า เจ้าตัวนั้นน่ะมาไล่เพื่อนเราไม่ให้ลงทะเลนะพี่ฝนนะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วแบบนี้เพื่อนเราก็ลงไปเล่นน้ำทะเลไม่ได้นะสิ
เราก็ลงไม่ได้เหมือนกันนี่นา
เดี๋ยวพี่เอกลองไปจัดการเขาดูก่อนนะ นี่ นายน่ะ ทำไมต้องมาไล่เพื่อนฉันไม่ให้ลงไปเล่นน้ำทะเลด้วยล่ะ
ปลาวาฬเพชฌฆาต
นี่แน่นี่แน่
ปลาวาฬเพชฌฆาต
นี่แน่ ลงไปในทะเลเลยนะฉันจะลงไปเล่นน้ำ
ปลาวาฬเพชฌฆาต
หมายความว่าไงทำไมพูดแต่ปลาวาฬเพชฌฆาตฉันฟังไม่รู้เรื่อง
ก็จะคือปลาวาฬเพชฌฆาต
อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห โอ้โหเจ้าหมอนี่แรงเยอะชะมัดเลยอะ
ปลาวาฬเพชฌฆาต
ช่วยด้วยพี่ฝน
เป็นไงมั่งอ่ะ
สู้ไม่ไหว
สู้ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่แล้วตัวเขาลื่นๆแต่ว่าเขากระแทกมาทีพี่เอกจุกเลยเนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีดูท่าทางเขาจะแข็งแกร่ง
เขาแข็งแกร่งมากแล้วดูดิเหมือนเขาหัวเราะเยาะอยู่เลยอะ
หัวเราะเยาะเหรอ
ท่าทางเขาจะหวงที่ไม่ให้เราลงไปหรืออะไรกันแน่เนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะเราลงน้ำไม่ได้เนี่ย
แต่ว่ายังไงวันนี้พี่เอกก็ต้องเล่นน้ำให้ได้
อืมแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
โบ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 
ไปไหนอีกนะ
โบบอกว่าให้พี่เอกไปหาเจ๊คนสวยที่เป็นนางเงือก เจ๊ครับ
ใครเรียกฉันล่ะ
อยู่นี่นี่เองอยู่ดีๆกระโดดออกมาจากไหนเนี่ย
ฉันกระโดดลงมาจากท้องฟ้า
เจ๊ครับคือว่ามีปลาวาฬเพชฌฆาตเกเรตัวหนึ่งอะครับเขาไล่ไม่ให้พวกเราลงน้ำนะครับ
ปลาวาฬเพชฌฆาตเกเร
ใช่พอจะมีวิธีจัดการบ้างหรือเปล่าครับเจ๊
โอ้ฉันนึกออกแล้วปลาวาฬเพชฌฆาตคนนั้นนี่เองงั้นเธอคงสู้เขาไม่ได้หรอกนอกเสียจากว่า
ว่าอะไรครับเจ๊
เธอจะต้องไปฝึกฝีมือ
ผมจะต้องไปฝึกวิชา
ใช่ฝึกวิชาฝึกพละกำลังฝึกร่างกายก่อน
แล้วผมจะฝึกที่ไหนอะครับ
ที่นี่เลย
สวนสาธารณะเนี่ยนะ
ใช่แล้วจ้ะ
แล้วให้ผมเข้าไปทำอะไรตรงนั้นนะครับ
ไปฝึกวิชาความแข็งแกร่งก่อน
เข้าไปทำอะไรตรงน้ำตกนั่นนะครับ
ไปนั่งสมาธิดูปะการัง
นั่งสมาธิดูปะการังเนี่ยนะครับ
ใช่ นั่งสมาธิดูปะการัง ถ้าเธอมองเห็นปะการังมีหลายสีเป็นสีรุ้งได้เมื่อไหร่เธอก็ไปสู้กับเขาได้
นั่งนานไหมครับนั่งสมาธิเนี่ย
ก็แล้วแต่เธอว่าเธอเห็นปะการังเป็นสีรุ้งหรือยังอะ
ผมเห็นไม่เห็นอะไรเลยมืดสนิทเลยครับ
พอเธอเห็นปะการังเป็นสีรุ้งเมื่อไหร่นะเธอก็จะมีอุปกรณ์บางอย่างมาช่วยเสริมเธอเอง
เจ๊ครับทำอะไรนะ
สู้ๆนะคะสู้ๆฉันเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ไม่ได้การละต้องรีบรวบรวมสมาธิให้ดี เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน นั่น ปลาทูสีชมพูงั้นเหรอ
ปลาทูสีชมพูเหรอ
ไม่ใช่สิแต่เป็นปะการังสีชมพูสีเขียวสีแดงสีม่วงนั่นเอง
อ๋อดีจังเลยนะในที่สุดเธอก็นั่งสมาธิดูปะการังให้กลายเป็นสีรุ้งแล้ว
แล้วทำยังไงต่อล่ะครับ
เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์เสริมมาให้จ้ะ
อุปกรณ์เสริมที่ว่า
อุปกรณ์อะไรของเขาน่ะปุ๊กปิ๊ก
พัดแรงๆหน่อยฉันร้อนอ่ะ
ฉันก็ร้อนเหมือนกันน่ะ
แล้วทำไมพวกเราต้องมายืนอยู่บนบกด้วยอ่ะ
อ๋อก็เราไม่ได้ไปสู้กับเขาไง เหรอนั่นอะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็นส้อมอันใหญ่อะพี่ฝน
อุปกรณ์เสริมที่ว่านั่นคือตีศูนย์
นี่คือตีศูนย์งั้นเหรอ
ใช่ตีศูนย์ของโพไซดอน
โหนี่นี่นี่อืม
โอ้
แบบนี้นี่เองอย่างนี้พี่เอกต้องชนะแน่นอนพี่ฝน
แต่เธอต้องระวังตัวหน่อยนะคะ
ระวังตัวเรื่องอะไรครับ
เพราะว่าตีศูนย์อันเนี้ยนะจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อผู้ที่มีพลังพิเศษและผู้ที่คู่ควรเท่านั้น
ผู้ที่คู่ควรอย่างนั้นเหรอครับ
เดี๋ยวก่อนอ๋อสู้ๆนะคะสู้ๆฉันเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณครับเจ๊เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลงเล่นน้ำทะเลเอง
ฉันอยากจะลงเล่นน้ำทะเลแย่แล้ว
แล้วผมต้องใช้อะไรอีกหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ต้องใช้อะไรแล้วเดี๋ยวตีศูนย์เขาจะช่วยเธอเองถ้าเพอถ้าเธอเป็นผู้ที่คู่ควร
ผมต้องเป็นผู้ที่คู่ควรงั้นเหรอ
ใช่ถูกต้องแหละ
ทำไมไดอะล็อกคุ้นๆชอบกล เอาละเจ้าปลาวาฬเพชฌฆาตคราวนี้ฉันจะจัดการนาย ให้กลับไปอยู่ในทะเล นั่นไงพี่ฝน
อยู่ไหนอ่ะ
ยืนหัวเราะอยู่ตรงนั้นน่ะ
อื้ออื้ออ่ะอ่ะอ่ะปลาวาฬเพชฌฆาตอื้ออื้อฮ่าฮ่า
น้อยแน่เจ้าปลาวาฬเพชฌฆาตบังอาจมาทำร้ายคนในเมือง ฉันจะจัดการนายเอง
โอ้นายคือใคร
ฉันคือคนเมื่อกี้ที่นายเพิ่งไล่ไปไงเล่า
อย่างงั้นเหรอเออเออปลาวาฬเพชฌฆาต
ฉันเตรียมของมาแล้วรับรองว่านายจะต้องโดนเจ้าส้อมนี่จิ้มแน่นอน
เออ ถ้าอย่างนั้นเราก็เรา ปุ๊กปิ๊กไปที่อื่นกันก่อนดีกว่า
พี่ฝนถอยหน่อยเถอะ
อ่ะใช่พวกเราจะต้องถอยออกก่อน แย่แล้วนั่นคือตรีศูนย์คู่ปรับของฉันไม่มีทางสลอกคราวนี้ฉันจะต้องวิ่งหนีก่อนดีกว่า
อ้าวเดี๋ยวก่อนฉันยังไม่ทันทำอะไรเลยโดดหนีลงน้ำไปแล้วอ่ะ
ต้องวิ่งหนีลงน้ำก่อนจะสู้เขาไม่ได้
แย่แล้วเจ้านั่นลงในน้ำไปแล้วนะครับ ทำไงกันดี
วิ่งลงน้ำก่อนดีกว่า
แล้วลงไปในน้ำแล้วเราจะทำอะไรเขาได้ล่ะเนี่ย
ฉันลงน้ำแล้วฉันมีพลังเพิ่มเติม
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าลงในน้ำแล้วฉันว่ายตามไปสู้ไม่ได้ งั้นคงจะต้องใช้วิธีที่เจ๊บอกมาแน่นอน
วิธีอะไร
เดี๋ยวก่อนนะ หยิบออกมาจากในกระเป๋าก่อน พี่ฝน
มีวิธีอะไรก็เหรอ
เทียนเทียนเทียน
เทียนอะไร
เทียนที่เจ๊ให้มาเมื่อกี้ไง
เทียนอะไรอ่ะ
เทียนสีขาวไง
เอามาทำอะไรอ่ะ
เอามาเถอะหน้า
<laughs> เริ่มแปลกๆ
นี่ไง เอาเทียนวาง เขาบอกให้วางแบบนี้
แล้วไงต่อ
แล้วก็จุดไฟ
แล้วไงต่อ
แล้วก็ท่องคาถา
ท่องคาถา
นะโม
ไม่ใช่แล้ว
ฮะ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ ผิดบท เดี๋ยวก่อน ต้องท่องคาถานี้ โอม น้ำจงแยกออก
เดี๋ยวนะนึกชื่อไม่ออกกำลังจะนึกอยู่หาหาคำไม่ถูก
หาคำอะไรอ่ะ
จระเข้อะไรนะ
ไม่ใช่แล้ว พี่เอกไม่ได้เป็นไกรทอง
เออกำลังจะนึกชื่ออยู่นึกไม่ออก
เอาแล้วนะ อันนี้เขาเรียกว่าตีศูนย์ใช่ไหม
ใช่
เจ๊บอกว่าให้กดที่ปุ่มนี้
กดปุ่มนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ปุ่มสีเขียวๆ เสร็จแล้วก็จะมีแสงออกมา
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย
จากนั้นก็เอามันตีลงไปในน้ำ
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อน ทำไมแสงมันเยอะขึ้น
โอ้เหมือนกับว่าที่ศูนย์นั้นกำลังจะมีพลังงานอะไรบางอย่าง
เออ แย่ แย่แล้วพี่ฝน แย่แล้ว
ไม่อ่ะ
มัน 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 มันสั่น
แล้วไงต่อ
แล้วมัน เดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอ
รู้สึกว่ามันจะขยายออกด้วย
โอ้เหมือนอันนี้เลยมีหลายเรื่องจัง
อ่ะ มันขยายออก นี่เป็นกระบองซุนหงอคงนะ
อ่ากำลังจะนึกชื่ออยู่
ว่าแต่ว่า ถ้าขนาดนี้แล้วก็รับรองว่าตีลงไปในน้ำทีเดียว น้ำต้องกระเด็นออกไปหมดแน่เลย
สู้เขาได้แน่นอน
เอาแล้วนะเจ้าปลาวาฬเพชฌฆาต
อ้าวสู้เลย
ฉันจะลงไปจัดการนายเดี๋ยวนี้แหละ
สู้เขาได้ไหมอ่ะ
รออยู่ตรงนั้นได้เลย
เมื่อไหร่จะได้สู้สักที
ฉันว่ามันนานเกินไปละ พี่เอกก็รีบๆจัดการเขาได้แล้วนะ
ใช่นานเกินไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ฟาดไปแล้ว สองที สามที สี่ที
เป็นไงมั่ง
ดูนั่นดิพี่ฝน
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ข้างหน้านู่นไม่ใช่ตรงพี่เอกนี่
เอาเหรอ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่นี่นี่ ไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว ตีไปเยอะ
เป็นไงอ่ะ
ๆ พี่เอกว่าแค่นี้น่าจะพอ
โอ้โหนานไหมทำนานไหม
ทำพักหนึ่งอะ
<laughs> เอาไปสู้เขา
นั่นไง เขาอยู่กลาง กลางอะไรนะ กลางทรายแล้ว
อ่าเหมือนเรื่องนั้นเลย
เรื่องอะไรอ่ะ
จระเข้
จระเข้ที่ไหนนี่เขาปลาวาฬเพชฌฆาต
สู้เขา
มา เจ้าปลาวาฬเพชฌฆาต เดี๋ยวฉันจะลงไปจัดการนายเดี๋ยวนี้ละ
แย่แล้วทำยังไงดีตอนฉันตอนนี้ฉันไม่มีน้ำทะเลมาคอยช่วยเหลือพละกำลังฉันก็น้อยลงสู้เขาไม่ได้
บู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 
บอว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
โมบอกว่ารีบๆจัดการแล้วไปซื้อไก่ทอดให้กินที
ใช่ฉันว่านานเกินไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อน มาแล้ว เจ้าปลาวาฬเพชฌฆาต
กว่าจะพูดจบแต่ละคำเนี่ยฉันยืนลุ้นนานมากเลย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เข้ากันมาเลยเจ้าปลาวาฬเพชฌฆาตฉันจะจัดการนายเดี๋ยวนี้ รับรองว่านายไม่มีทางรอดฉันไปได้แน่นอน
ฉันก็จะสู้นายเหมือนกัน
นายมือเปล่าจะสู้อะไรฉันได้นี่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 
ฉันมีพลังพิเศษ
เดี๋ยวก่อน ทำไมเจ้าปลาวาฬตัวนี้ มันถึงได้เป็นแบบนี้เนี่ย
เอาฉันเต้นไง
เดี๋ยวทำไม ทำไมจิ้มไม่โดนสักที
ก็ฉันเก่ง
ไม่ได้การละถ้าทางจะต้องใช้วิธีการนี้ซะแล้ว
วิธีการไหนไงก็สู้ฉันไม่ได้
ถ้านายเต้นแบบนี้ เต้นด้านข้างแบบนี้ฉันจะต้องเปลี่ยนวิธีในการจัดการนาย
วิธีไหนอีกอ่ะฉันเหนื่อยแล้วเนี่ย
ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน ฉันจะต้องจัดการนายด้วยการตีลงจากข้างบน
อ่ะ แล้วฉันจะได้ไปสักที
เอาแล้วนะเจ้าปลาวาฬเพชฌฆาต
ฉันจะไปแล้ว
ทำยังไงดีเนี่ย
ทำไมอะคิดอะไรนานจัง
ฉันกำลังคิดอยู่ว่าจะตีท่าไหนให้นายสลบไปดี
อ่ะงั้นฉันไปก่อนก็แล้วกัน
นึกไม่ออกตีท่านี้เลยแล้วกัน
ฉันไปแล้วนะ
นี่แน่ นี่แน่
อ่ะฉันไปนานแล้ว
นี่แน่ นี่
ไม่ต้องแล้วเลิกตีได้แล้ว
นี่ นี่ นี่ทำไม ทำไมนายถึงไม่เป็นไรเนี่ย
อ๋อเป็นลมก็ได้
โอเคเป็นลมงั้นก็จบแล้วนะ
อ่ะจบเลย
อย่าเข้ามาทำร้ายคนในเมืองอีกเข้าใจไหม
เข้าใจ